FILA แบรนด์เสื้อผ้าสปอร์ตไลฟ์สไตล์ชั้นนำเปิดตัวคอลเลคชัน FILA and Smiley จากการคอลแลบกับไอคอนแบรนด์ระดับโลก The Smiley Company ดึงไอคอนิกเครื่องแต่งกายกีฬาเทนนิส การออกแบบสไตล์อิตาเลียน สู่คอลเลคชันสตรีทแวร์แทรกความสนุกสนาน ความรู้สึกด้านบวกทุกการแต่งตัว พร้อมสานต่อกลยุทธ์คอลแลบและตอกย้ำ Identity Sport Lifestyle Fashion ของแบรนด์อย่างต่อเนื่องสำหรับคอลเลคชัน FILA x Smiley มีราคาเริ่มต้นที่ 1,590 บาท สามารถหาซื้อได้แล้วที่ช็อป FILA และเคาน์เตอร์ FILA ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล โรบินสัน ซูเปอร์สปอร์ตทั่วประเทศ
ก็คอลเลคชันนี้ก็สนุกสนานเนาะก็เป็นคอลเลคชันแบบ
สนุกสนานครับ
lively ต้อนรับช่วง festive อย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ดึง character ของตัว Smiley มาเข้ากับตัวแบรนด์ของ FILA ก็จะเห็นว่าตัวคอลเลคชันก็จะมีความสนุกมีความมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โซนๆสไตล์แบบเทนนิส inspire จริงๆตัวเทนนิสอะค่ะเป็นกีฬาต้นกำเนิดของ FILA เลยนะคะก็เราก็ใช้กลิ่นอายของเทนนิสอะค่ะมาเป็น inspire ของคอลเลคชัน ก็จริงๆจะมีตัวรองเท้านะคะแล้วก็มีตัวรองเท้าด้วยเนาะก็จะเป็นส่วนหลักๆก็จะเป็นเสื้อกับตัวรองเท้าค่ะ ก็จริงๆตัว Smiley อะค่ะเป็น character ที่มีความแบบ lively สนุกสนานแหละก็นำเข้ามาแล้วก็มา launch ในช่วง festive ช่วงปลายปีด้วยนะคะก็คิดว่ามันเป็น character ที่เข้ากับตัว FILA มากๆเลยนะคะตอนนี้วางจำหน่ายทุกสาขาแล้วนะคะ 16 ช็อปที่เป็น standalone นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Department Store ที่เป็น Central Department Robinson นะคะ Sport Mall นะคะแล้วก็ Super Sport Central World ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะว่าปีหน้าหรือว่า FILA จะมีอะไรสนุกๆออกมาให้อีกนะคะ สามารถติดตามนะคะของ Collection FILA เนี่ยได้ตามเพจ Facebook FILA Thailand นะคะหรือว่าช่องทาง Instagram นะคะก็จะมีอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Collection X Smiley หรือว่า Collection ต่างๆนะคะก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ
สนุกครับผมหมายถึงว่าด้วย สีสันและทุกอย่างมันก็ได้ mood สนุกสนานอยู่แล้ว แล้วก็ได้ มาเดิน แฟชั่นโชว์เล็กๆน้อยๆก็รู้สึกว่า คิดถึงเมื่อก่อน <laughs> เพราะไม่ได้เดินแฟชั่นโชว์นานมากแล้วเหมือนกันครับผมก็สนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นดีใจแทนให้กับ FILA ด้วยครับผมกับการ collab ครั้งนี้เพราะว่าบอกเลยว่าเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้เนี่ยสวยทุกตัวอยากให้ทุกคนได้มาลองกันครับเฮ้ยแค่ใส่อ่ะเราก็รู้สึกว่าฝีมือมันโปรแล้วล่ะ ต่อให้ฝีมือเราจะ beginner แค่ไหนก็ตาม ไม่ต่อหมายถึงว่าตัวนี้มันกลายเป็นแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์เนาะแบบว่า sportswear มันก็คือไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกจำกัดอยู่แค่การ ไปเล่นกีฬาอย่างเดียว เราสามารถใส่เสื้อผ้าหรือว่าใส่ความเป็น sportswear ออกไปเจอเพื่อนออกไปทำกิจกรรมอื่นๆหรือออกไปเที่ยวก็ได้ ครับผมก็ฝาก FILA x Smiley ด้วยนะครับสำหรับคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปว่าเป็น สีเป็นสไตล์ที่ inspire by court style ก็คือหลุดออกมาจากคอร์ตเทนนิสแน่นอนครับผม แล้วก็สีทุกตัวในคอลเลคชันเนี้ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถนำไป mix and match ได้กันแบบสุดๆ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนได้เลยครับผมบวกกับยังมี accessory อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นถุงเท้ามีกระเป๋ามีอะไรให้มาเลือกซื้อได้นะครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ FILA ทุกสาขา แล้วก็ถ้าคนไหนมีโอกาสผ่านมาแวะมาที่สาขานี้ได้ครับผมกับสาขาสยามสแควร์วันครับ